สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ จะเป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ฝักไม้ เขาเก้งก็ได้ลงอักขระไว้ด้วยนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบก็ 7 นิ้ว รวมด้ามฝัก 14 นิ้วนะคะ ใบมีดตอกลายนาคราชนะคะ เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เฉพาะใบก็ 7 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 14 นิ้ว มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ รวมด้ามฝัก 14 นิ้วนะคะ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้ หรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ